หลงมายังไงวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สภาพไม้นะครับมันเป็น คลองหลอดนะครับ หลายๆคลิปก็จะเห็นผมมาตีคลองนี้นะครับ แต่วันนี้น้ำมันลงนะครับ น้ำลงแล้วก็ เขา อาจจะได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำที่ กำลังดูดอยู่ตอนนี้ครับ ช่อนนะครับ สักครู่ผมขอขยับกล้องลงเลยแล้วกัน โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ไม่เจอนานแล้ว อ้วนๆเลยครับโลกว่าแน่นอนตัวนี้ นะครับ โลกว่าแน่นอนครับ ใหญ่จริง กัดเป็นเต่าHub นะครับบายละต้อมครับ อีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ เห็นโดด เข้าป่าน้องผมก็นึกว่ามันหลุดแล้ว ใหญ่จริงครับตัวนี้อ้วนๆเลย โลกว่าเลยครับ ทางเลือกนะครับเจ้าเต่าHub byน้าต้อมครับ สุดยอดสุดยอด เข้าเนี่ยทะลุ โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับเจ้า เต่าHub byน้าต้อมครับ กับปลาช่อนไซส์นี้ครับ โลกว่านะครับตัวนี้ ใหญ่จริง โอเคครับเต่าHub byน้าต้อมครับ สุดยอดจริงๆครับผม